หลังผ่าตัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่าคอนะครับหรือว่าผ่าหลังหรือว่าเป็นการผ่าตัดแบบเปิดยึดน็อตอุปกรณ์นะครับหรือว่าจะเป็นการผ่าโดยวิธีการเจาะรูส่องกล้องเข้าไปจะวิธีไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมีวิธีการหลีกเลี่ยงนะครับเพื่อลดการอักเสบของตัวเส้นประสาทแล้วก็หลีกเลี่ยงเพื่อลดการกดทับบริเวณของกระดูกสันหลังนะครับมีหลักๆหมอมีหลักๆง่ายๆสี่ข้อครับข้อหนึ่งหลีกเลี่ยงการยกของหนักนะครับยกได้ไม่เกิน ห้าถึงสิบ กิโลอันที่สองไม่นั่งท่าเดิมนานๆนะครับไม่ควรนั่งท่าเดิมยืนท่าเดิมนะครับต่อเนื่องนานเกินสองชั่วโมงครับทุกสองชั่วโมงเนี่ยต้องเปลี่ยนอิริยาบถนะครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีขับรถทางไกลอย่างเงี้ยครับสองชั่วโมงต้องแวะปั๊มเดินสักสิบนาทีแล้วค่อยมาขับต่อได้นะครับข้อสามเรื่องการก้มยกของที่พื้นถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยต้องยกในท่าที่หลังตรงนะครับเดินไปชิดของนะครับหลังตรงย่อเข่าหยิบของแล้วก็ยืนขึ้นแต่ว่าก้มเก็บได้นะครับแต่ให้เลี่ยงก้มยกสุดท้ายก็คือการนั่งกับพื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนั่งยองๆนั่งพับเพียบคุกเข่าอันนี้ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับในช่วงประมาณเดือนถึงสองเดือนแรกหลังผ่าตัดครับ